สวัสดีค่ะ นุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุงหนิงก็อยู่กับรถ Everest Wildtrak ค่ะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ แร็พสติกเกอร์สีดำด้านทั้งคันเลยนะคะ เรียกได้ว่าหล่อโดดเด่นดูดีสุด ๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเปลี่ยนเบรก Panamera ให้ด้วยนะคะ เพื่อระยะการเบรกที่สั้นลงนะคะ เรียกได้ว่าท็อปของท็อปของท็อปไปอีกเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะทำเป็นทรง Victor ค่ะ สีดำด้านแบบนี้นะคะ ซีใหญ่ๆนะคะ ทรงเหมือนรถจิ๊ปค่ะ เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถค่ะ พร้อมกับไฟ สาม จุดสีขาวค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ จะมีไฟรูปทรงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะคะ ให้แสงสว่างที่นวลดูดีมากๆนะคะ ไฟหน้าของเขาค่ะจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ สอง ดวงแบบนี้ ให้ความสว่างคมชัดนะคะ โดยไฟด้านบนนะคะ จะเป็นโหมดของไฟสูงค่ะ ภายในของเขาค่ะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ เล็กๆถึง เก้า ดวงค่ะ พร้อมที่จะสลับเปิดปิดนะคะ เพื่อป้องกันไฟแยงตารถคันที่ขับสวนเลนค่ะ เรียกได้ว่าชาญฉลาดแล้วก็อัจฉริยะสุดๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบ Auto High Beam ค่ะ หรือเรียกได้ว่าเป็นระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ เมื่อเราขับขี่นะคะในย่านไฮเวย์นะคะ ตัวรถนะคะก็จะเปิดไฟสูงอัตโนมัติเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเพิ่มพื้นที่ส่องสว่างด้านล่างได้มากขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แต่เมื่อมีรถขับสวนเลนมานะคะ ตัวรถของเราค่ะจะดับไฟนะคะวาล์วเฉพาะบางส่วนค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้ไฟแยงตารถคันที่ขับสวนเลนค่ะ เรียกได้ว่าชาญฉลาดมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไฟ C-cam สวยๆ แอล อี ดี จากโรงงานค่ะ ยังสามารถที่จะปรับลำแสงความสว่างความชัดนะคะ ได้เองตามลักษณะของแสงภายนอกด้วยค่ะ นอกจากสวยแล้วนะคะ ก็ยังเพิ่มความปลอดภัยความส่องสว่างให้กับตัวรถค่ะ ชายด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นชุดคู่ตัวของโรงงานเลยนะคะ โดยเราแรปสติกเกอร์สีดำด้านเข้าไปค่ะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถคันนี้นะคะ หล่อแล้วนะคะ ก็หล่อเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ โดยตำแหน่งแรกนะคะ จะอยู่ที่ตรงโลโก้ด้านหน้านะคะ แล้วก็โลโก้ด้านท้ายตำแหน่ง สอง ค่ะ และ สาม สี่ ก็คือหูกระจกข้างซ้ายขวานั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะเขามาพร้อมกับประสิทธิภาพนะคะ ระบบช่วยเหลือต่างๆ ของการขับขี่นะคะ โดยกล่องเรดาร์ของเขาจะอยู่นะบริเวณตรงตำแหน่งนี้ค่ะ ตำแหน่งใกล้ๆที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ โดยจะมีระบบนะคะตรวจจับความเร็วจากคันข้างหน้านะคะ พร้อมกับระบบ Stop and Go ค่ะ รถของเรานะคะจะสามารถหยุดนะคะตามความเร็วของคันข้างหน้าได้เลย คันข้างหน้านะคะ วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เราตั้งค่าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะตามเขานะคะ ถ้าคันข้างหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เราก็จะเลิกตามเขา คันข้างหน้าลดความเร็วมาเหลือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็จะลดความเร็วตามเขาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เมื่อรถข้างหน้าค่ะ จอดติดไฟแดงนะคะ เราก็ติดไฟแดงกับเขาด้วยนะคะ โดยระบบนะคะ หน่วงให้ทั้งหมด สาม วินาที ถ้าเกินกว่านี้นะคะ เขาก็จะ cancel ระบบเพื่อป้องกันคนขับหลับในนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าระบบ Cruise Control นะคะ แบบ Stop and Go นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะติดตามคันข้างหน้านะคะ โดยเว้นช่วงห่างนะคะ ได้ถึง สี่ ระดับเลย ระดับ หนึ่ง ก็ใกล้หน่อยนะคะ สอง สาม ก็เริ่มไกลขึ้น แล้วก็ระดับ สี่ นะคะ ค่อนข้างที่จะห่างค่ะ แล้วแต่นะคะว่าคุณลูกค้าจะใช้ แบบไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของรถนะคะณขณะที่ขับขี่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกล้องหน้านะคะที่จะทำงานควบคู่กับระบบ lane centering ค่ะ โดยเขาจะตรวจจับตัวรถนะคะ ว่าวิ่งอยู่ในช่องทางเลนหรือเปล่านะคะ ถ้ารถขับออกนอกเลนนะคะ โดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวค่ะ รถเขาจะเข้าใจนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะเราอาจจะกำลังออกนอกเส้นทางโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาจะดึงพวงมาลัยกลับให้นะคะ เพื่อให้รถเราอยู่กลางเลนแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะคะ เมื่อรถออกทางซ้ายหรือออกทางขวานะคะ อย่างกระทันหันนะคะ เขาก็จะช่วยดึงรถกลับค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีระบบ safety ต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะคะ เมื่อเราขับขี่อยู่นะคะ แล้วก็มีสิ่งตัดวิ่งหน้ารถนะคะ อย่างเช่นมีเด็กน้อยตัดหน้ารถ ตัวรถนะคะเขาจะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อป้องกันอัตราการสูญเสียค่ะ และเมื่อเกิดหลังการชนก็ยังมีระบบ safety ด้วยนะคะ ที่จะทำให้รถจอดถึงจุดหยุดนิ่งให้เร็วที่สุดนะคะ โดยที่เพิ่มแรงเบรกค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไปชนต้นไม้เป็นต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพามาดูชุดแต่งด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ เราเลือกใส่เป็นซุ้มล้อค่ะ สีดำด้าน หก นิ้วทรงออฟโรด โดยเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ค่ะ เป็นล้อเวกเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นออกสีเทาๆแบบนี้ค่ะ ล้อเวกคุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ปั๊มขึ้นรูปนะคะ ไม่ได้มีรอยต่อแต่อย่างใดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่น top item เลยนะคะ ของสาย Everest ที่ชอบติดตั้งนั่นเองค่ะ เรารัดด้วยยาง Toyota Open Country นะคะ เป็นยาง เอ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น on road หรือว่า off road นะคะ โชว์เป็นตัวหนังสือขาว ซึ่งคุณลูกค้าเลือกได้ค่ะ ว่าจะเลือกเป็นตัวหนังสือขาวหรือตัวหนังสือดำนะคะ แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพิเศษค่ะ เราเปลี่ยนเบรกพานาเมล่าสีเขียวมะนาวแบบนี้ให้เลยนะคะ ด้านหน้ามาด้วยกันถึง หก pot ค่ะ เพื่อระยะการเบรกที่สั้นลงค่ะ และจานดิสเบรกขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด สี่ร้อยสิบ มิล เป็นหน้าจานแบบเซาะร่องค่ะ เพื่อระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ จานดิสเบรกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เบรก Brembo แบบนี้ปกติเราจะอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์นะคะ ระดับ ห้า ล้าน สิบ ล้าน สิบห้า ล้านนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราเอามาจัดตั้งให้กับรถ Everest นะคะ ถือว่าพรีเมียมมากๆค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในการเบรกนะคะ เพื่อ save บุคคลในครอบครัวที่นั่งโดยสารด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของ Profender ค่ะ ตรงรุ่นกับ Everest โดยเฉพาะเลยนะคะ โดยปีกนกปรับองศาเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อรองรับการเลี้ยวของล้อนะคะ รองรับทุกองศาเลยค่ะ และเราก็ยังใส่โช้คให้ใหม่นะคะ เป็นโช้ค สองจุดห้า โอ อี เอ็ม ค่ะ พร้อมกับ sub tank ปรับได้ถึง แปด ระดับ ระดับ หนึ่ง คือนุ่มสุดนะคะ แล้วก็ระดับ แปด คือหนึบที่สุดค่ะ ติดตั้งให้ทั้ง สี่ ต้น สี่ ล้อเลยนะคะ เราสามารถที่จะปรับความแน่นหนึบนะคะ ได้เองเลยค่ะ ด้านข้างก็เน้นเรียบๆ clean ๆนะคะ เพราะว่าแล้วสติกเกอร์สีดำด้านแบบนี้นะคะทำให้รถดูสวยอยู่แล้วค่ะ ตรงหูกระจกนะคะ ก็ยังมีไฟนะคะ อยู่ด้านใต้นะคะ เวลาเราเปิดรถหรือว่าขึ้นรถยามค่ำคืนนะคะ จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะราวหลังคาหนุ่งหนิงทำเป็นสีดำด้านให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูในส่วนของล้อด้านท้ายกันบ้างค่ะ ตรงล้อด้านท้ายนะคะ จะเป็นเบรก ที่มาด้วยกันถึง สี่ pot นะคะ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ รอสายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจานดิสเบรกค่ะ ขนาด สามแปดศูนย์ นั่นเองค่ะ สวยดูดีลงตัวพรีเมียมนะคะ ไฟท้าย Signature แอล อี ดี ของ Ford สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เรารมดำให้ใหม่นะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถคันนี้ค่ะ แน่นอนนะคะเขา wrap สติกเกอร์ดำขนาดนี้ก็ต้องคุมโทนเป็นสีดำๆใช่ไหมคะ สวยดูดีเลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้วยกันถึง หก จุดค่ะ built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับระบบช่วยจอดอัจฉริยะต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพามาชมภายในค่ะ เปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ เมื่อกุญแจอยู่ที่หนุงหนิงนะคะ สามารถที่จะเปิดรถได้เลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะ เขามีระบบ Keyless Entry นะคะ สามารถเปิดปิดโดยที่ไม่ได้ใช้กุญแจได้ค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำตัดเฉดได้สีส้มแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตมากๆเลย พร้อมกับปักตัวนูนนะคะคำว่า Wildtrak เพื่อโชว์สัญลักษณ์รุ่นของเขานั่นเองค่ะ เบาะนั่งกระชับรัดตัวแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าถึง แปด ทิศทางค่ะ พร้อมกับระบบด้านหลังนะคะ เพื่อให้เราลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ค่ะ ปุ่มสตาร์ทมีครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ โดยทางฝั่งขวามือนะคะ จะเกี่ยวกับการตั้งค่าเซตค่าเมนูต่างๆนะคะ การย้อนกลับไปสู่เมนูกันหน้า การรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ การเปิดปิดวิทยุค่ะ และเมนูฝั่งซ้ายมือจะเกี่ยวกับการตั้งค่าระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วจากคันข้างหน้าแบบรักษาระยะห่างนะคะ โดยเราสามารถปรับความเร็วความช้าที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ยกเลิกระบบหรือว่ากลับไปสู่ความเร็วก่อนหน้าที่ตั้งไว้นะคะ การปรับเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ในตัวรถนะคะ รวมถึงระบบการเปิดปิด lane steering ควบคุมตรงนี้ได้ทั้งหมดค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบานะคะ เมื่อเราขับขี่ความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็น้ำหนักหน่วงขึ้นให้อัตโนมัติเลยเมื่อเราขับขี่ความเร็วสูงค่ะ ถัดมาที่หน้าจอกลางใหญ่ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger ก็มีครบพร้อมนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะโทรเข้าเบอร์มือถือ หนึ่งหกหกเก้า ให้เราได้เองอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเราเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองค่ะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ไม่ว่าคนขับจะชอบอุณหภูมิแบบไหน คนนั่งชอบอุณหภูมิแบบไหนปรับเองได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ Wireless Charger ก็เอาโทรศัพท์วางนะคะ ไฟก็ชาร์จเข้ามือถือได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้สายแต่อย่างใดค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ อัตราเร่งดีมากๆ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถเลือกขับโหมดกึ่ง manual ได้ด้วยค่ะ กดไปที่โหมดตัว M ค่ะ แล้วก็กดบวกลบที่หัวคันเกียร์นะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์นะคะ จะ up เกียร์ขึ้นหรือว่า down เกียร์ลงก็ได้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับปุ่มกลมๆนะคะ เป็นปุ่มปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะคะ บิดหมุนใช้งานได้เลย จากขับสองมาเป็นขับสี่นะคะ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ บิดหมุน หรือเรียกว่าระบบ Shift on the fly ค่ะ ไม่ต้องจอดรถนะคะ แล้วก็ขับ four High มาที่ four Low นะคะ จอดรถก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวรถนะคะเขาเซตค่าระบบนะคะ เตรียมเพิ่มแรงบิดแรง torque ให้กับรถยนต์คันนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง เจ็ด ตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ ตรงเบาะแล้วก็ม่านแอร์แบ็กนะคะ รวมถึงแอร์แบ็กตรงหัวเข่าค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า Everest Wildtrak คันนี้นะคะ แต่ออกมาได้หล่อดูดีโดดเด่นมากๆ กับงานแร็พสติกเกอร์สีดำด้านทั้งคันนะคะ สวยดูดีนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนเบรกดิสเบรกให้ใหม่นะคะ เพื่อการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หล่อลงตัวในทุกมิติเลยนะคะ แล้วก็ระบบ safety มีให้เยอะมากๆ มีระบบช่วยจอดถึง สาม จอดค่ะ ไม่ว่าจะจอดเข้าซองออกจากช่องจอดหรือว่าจอดแบบขนาดข้างค่ะ ใครที่สนใจรถหล่อๆแบบนี้นะคะ กริ้งกลางหาหนุงหนิงได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้หนิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ